เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็พบ ก็พบกับผมในรายการ คิง ต้า Channel อีกครั้งนะฮะ ผมก็ยังอยู่ในกิจกรรมแจกบัตรทรูนะแต่ แต่ผมจะมาบอกทุกคนนะว่า ผมยังไม่แจกวันนี้นะฮะ ผมจะรอแจกทีทุกคนเผลอๆคุณก็กดกระดิ่ง รอได้เลยนะฮะ ก็ อีกเรื่องที่ผมจะบอกก็คือผมขอขอบคุณทุกท่านมากนะที่ กด ซับสไครบ์ มาให้ผมจนถึง ห้าสิบเอ็ด ซับนี้ ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะฮะก็ ติดตาม รอกันได้นะฮะบัตรทรู ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะฮะถ้า ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปของผมเลยนะฮะก็ สวัสดีฮะ